ตามใจเพื่อนไง เพื่อนอยากเล่นกลองอยากตีกลองไง ก็เอามือกลองมาเป็นนักร้องไปเลย เมื่อเพื่อนจะยึดวงอะเนาะ ก็ตามใจ คือจริงๆอะเต็มใจให้อยู่แล้ว <laughs> เสียงในหัวขอโทษที เต็มใจให้วงเขาอยู่แล้วล่ะ ดูแล้วอะตามใจเก่ง น้องแซกอะงงอะน้องแซกบอกซวยเลย ผมผิดอะไรเนี่ย ผมผิดอะไร กลายมาเป็นนักร้องเฉย งงมาก ไอ้เพื่อนก็ตามใจหัวหน้าวงก็ตามใจเพื่อนซะด้วยสิ โอ้ เอาเป็นว่า น้องผิดอะไร น้องผิดอะไรก่อน น้องแซกบอกผมผิดอะไร เอ็นดูค่ะธนดลคือแบบ spoil เก่งจ้า spoil เพื่อน ตามใจเพื่อน อยากทำอะไรทำหมด เล่นจนไม่รู้จะทำอะไรต่อ feel นั้นน่ะ ความที่แบบอยากเล่นกันน่ะ หยอกกันเก่ง ตามใจแต่เพื่อนจ้า เอาสิ น้องร้องไม่ได้ ก็จะให้น้องร้อง เขาร้องได้แค่ท่อนฮุก แต่นักดนตรีเล่นได้ท่อนแรกอย่างเงี้ย ไม่ได้ เป็นเรื่องนะ หัวหน้าวงเอาเรื่องจ้า ต้องตามใจนักดนตรีอ่ะ เอาสิ โอ้แสบมาก
กูว่ามือของแม่งจะเชิดสิงโตหรือเปล่า ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นเลยเดี๋ยวพี่เก็บเงินให้เอา กู40 บาทได้แช็ค100
โอ้ธนดลได้แบงค์เขียวนะครับผมฮะ
อุตส่าห์ขึ้นห้องเอาเพลงอะไร เสียใจด้วยเลยเอาไป ไปยืนตรงนู้นตรงนู้น มึงถือไม้ไป ไปเดินไป ไป เดินไป มึงในสู้ลูกมึงไม่ได้นะ เอา
เสียใจเหลือเหลือถ้าเธอยังคงเพื่อ
หยุดก่อนหยุด
คนดูอยู่ทางนู้น
กูบอกแล้วไงว่ามือกลองกูตีได้ที่แรกๆมือกลองกูตีฮุกไม่ได้ ไอ้ห่านี่ มึงไปยืนไหม ขอโทษพี่ มือกลองผมตีเริ่มต้นได้อย่างเดียวครับ
เมื่อกี้ฮุกเขาก็ตีได้อยู่
เขาตีไม่ได้เขาว่าเขาตีได้แต่แรกๆครับแรกๆคือเก่งเลย มึงร้อง
ลำพังอ่ะลำพังลำพัง
ลำพังรักเธอคนเดียวไป ขอโทษพี่ขอโทษพี่ครับเอาใจเย็นทีครับ ไป
ลำพัง
รักเธ คนเดียว
ยังมีเขาเข้ามาแข่ง โอ้ย ฮุกไป พี่มือกองส่งครับส่ง แตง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  หยุด มึงไปตีกองมึงออกมาเนี่ย ออกมาเนี่ย
มันเกือบจะดีแล้วเชียว
โอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันฟาดไปเยอะเลยนะโอ้ย
โอ้ย
ไอ้ห่า
ขอโทษนะครับ อันนี้ทิปรวมลิสแบนนะฮะไม่เกี่ยวศิลปินนะครับ
ห้องขี่หมาป่ะเนี่ย จะไปไห้มันได้ยัง
เอาต่อไปถึงทิปนัก มือกลองแล้ว
อ่ะมือกองอ่ะ ไปไหนไปไหน
โอ้ โอ้หาจิ๊บหาจิ๊บหาจิ๊บ
อ๋ออ่ะ ต่อไปเลยครับ เดี๋ยวพวกนั้นเพลงช้า เอาทำไมไม่ร้องเพลงทีนี้ เอาไม่เอาเพลงช้าแล้วเนาะหนู
อ่ะเพลงช้า
เสียงใครเสียงใคร
เพลงช้ากูก็ได้
เพลงช้า
อ๋อเขาไม่อยากร้องเพลงช้าแล้วเหรอ
อ่ะเพลงช้าอยากฟังเพลงอะไร เพลงช้าเพลงช้าอยากฟังเพลงอะไร
เพลงช้า ฮะ คำขอ
คำขอกล่องอะไร
โอ้ย เพลงเก่า
ไม่เอาคำขอเอาเคลียร์กันตีกันตีกันตีกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ตีกัน เออ ฮะ
โอ๊ย
แก้บน
เอาตีกันตีกันตีกัน โอ้ยอยู่มา6-7 ปีกูอยากเห็น FC ตีกันเด้
ตีตี ตี เพลงอะไรเพลงอะไรฮะเพลงอะไรฮะ
เอาเพลงอะไรอันแล้วแต่ไปเลย
เอ้า ไอ้นั่นน่ะข้าแค่โดนทิ้งข้าแค่โดนทิ้ง
เฮ้ยหยุดหยุดใครเล่นหยุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูจะจากใจพี่บ่าวอย่างเดียวเลย
ข้า ลองร้องเพลงข้าแค่โดนทิ้งดิ
อะอะไรนะ
จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์เพราะฉัน